สวัสดีนะครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งครับน้าเต่านะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มาตกปลานะฮะเพราะว่ามี คันมาบิ้วหนึ่งคันนะครับอ่าก็วันนี้ยังไงก็จะ เสนอแนะวิธีนะครับ เป็นการ แนะนำดีกว่าอ่าแนะนำวิธีการบิ้วคันนะครับ เป็นการบิ้วคันเบ็ด ตั้งแต่การ รื้อเลยนะฮะการรื้อคันหนึ่งคันฮะจนประกอบใหม่จนพันได้ใหม่อะไรก็ ถือว่าให้คลิปนี้เป็นแนวทางนะฮะกับนานาที่ สนใจอยากจะลองบิ้วคันเองนะครับก็ยังไงเดี๋ยวลองติดตามชมนะฮะก็คันนี้เป็นคันริโตคาริตะนะฮะเป็นคันใหม่นะครับเป็นคันใหม่ๆเลยฮะคันนี้เป็นคันของผมเองนะครับ ก็เหตุสาเหตุที่จะทำใหม่เพราะว่า คือผมไม่ชอบไอ้รีซีฟแบบนี้ครับ มัน มันจับไม่ถนัดครับมันจับไม่ถนัด มันรู้สึกว่ามันจับแล้วมันส่วนเกินส่วนอะไรมันเยอะนะฮะก็เดี๋ยวจะทำใหม่นะเดี๋ยวทำใหม่ที่ทำด้ามใหม่แล้วก็ ไกด์เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นไกด์ที่มันเบาๆกว่านี้หน่อยรู้สึกว่ามัน หนักๆไปนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวทำใหม่แล้วก็พันได้พันไกด์อะไรใหม่นะฮะก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะฮะก็ ให้คลิปนี้เป็นแนวทางให้กับนานาที่สนใจในการบิ้วคันนะครับอยากลองบิ้วคันเองก็ ดูวิธีที่เราทำวันนี้นะฮะแล้วไปลองหัดทำดูเอานะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยครับช่องตกปลากับน้าเต่านะฮะมาดูวิธีการรื้อกันก่อนนะครับอันดับแรกเราต้องรื้อคันเบ็ดก่อนนะฮะรื้อด้ามรื้อไกครับมีวิธีการอย่างไรบ้างมาครับ อันดับแรกนะฮะเราจะมารื้อไกด์ก่อนนะครับก็ไกด์นี่เขาจะมีด้ายพันอยู่นะครับ อ่าเป็นด้ายสำหรับพันคันเบ็ดนะครับก็ เราจะใช้ คัตเตอร์ครับ ในการ เอาไกด์ออกนะฮะ ก็ มันจะมีช่วงที่เป็นขาไกด์ตรงนี้นะครับอ่าเราเอาคัตเตอร์กรีดลงไปเลยนะฮะ ค่อยๆกรีดนะครับเอาคัตเตอร์ค่อยๆกรีดนะครับ เห็นไหมเอ่ยอ่ากรีดช่วงประมาณขาไกด์นะครับกรีดเข้าไปเลยครับค่อยๆกรีดนะครับ อ่า เนี่ยครับ ค่อยๆกรีดไป อ่าเราใส่น้ำยาเข้ามาเราจะเห็น เราจะเห็นขาไกด์นะครับนี่ครับเป็นขาไกด์ที่ว่า <coughs> ได้พันทับอยู่นะเพื่อยึดไกด์ให้อยู่กับคันเบ็ดนะครับอ่า ค่อยๆกรีดนะอ่า พอกรีดได้สักประมาณนี้แล้วก็ ค่อยๆโยกออกนะ ค่อยๆโยกออกครับ ถ้าไม่ออกก็กรีดอีกหน่อยนะฮะ เพราะน้ำยามันค่อนข้างจะเยอะนะฮะทางช่วงนี้นะครับทางช่วงนี้แล้วก็ ทางนี้นะฮะกรีดขาไกด์ให้หมดก่อนก็ได้นะครับ ค่อยๆกรีดนะอย่าให้โดนเนื้อแบงค์นะครับแล้วก็ ค่อยๆดึงออกนะน้ำยาค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับ อ่าโอเค โดนกล้องนะอ่าก็ไกด์หลุดมาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะ ส่วนของที่เหลือนะเราก็จะใช้คัตเตอร์ค่อยๆแซะออกนะ ค่อยๆแซะนะครับอย่าให้โดนเนื้อแบงค์นะครับพยายามกรีดใช้ปลายคัตเตอร์ครับค่อยๆแซะไปนะครับ อ่า พอแซะได้ประมาณนี้ก็เอามือแกะเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเอามือแกะออกเลยครับ ครับค่อยๆใช้ปลายคัตเตอร์นะฮะแซะตามน้ำยานะครับ แต่อย่าให้จิกลึกนะจิกผิวๆนะฮะแล้วก็ใช้มือดึงออกนะครับ นี่ครับพวกด้ายพวกดิ้นก็จะหลุดออกมานะฮะ อ่าและส่วนน้ำยาที่เหลือตรงนี้ก็ เอาคัตเตอร์ค่อยๆ ตะล่อมออกนะฮะอย่าจิกแรงนะครับค่อยๆทำนะฮะใจเย็นๆนะครับทำคันเบ็ด ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆใส่ออกนี้ครับพยายามระวังอย่าให้ กดแรงเกินไปถ้ากดแรงเกินไปมันจะจิกเข้าไปในเนื้อแบงค์นะฮะ ครับ สะกิดทีเดียวก็ออกแล้วครับน้ำยานะ แล้วก็ส่วนที่เหลือแล้วก็ เอา สันคัตเตอร์ค่อยๆขูดนะครับ ค่อยๆขูดนะฮะเนี่ย ใช้ทางคมก็ได้แต่ใช้ทางคมถ้าไม่ ไม่ชำนาญก็ระวังนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ เราก็จะ ทำออกแบบนี้ทุกไกนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดู ตอนที่รื้อไกออกหมดแล้วนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ เอาละครับหลังจากที่เรารื้อไกด์ตัวเล็กๆออกหมดแล้วนะฮะก็ จะเหลือ ปลายนะครับ ที่เรียกว่า tip top นะก็ มันจะมีด้ายพันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นน้ำยาเคลือบอยู่ไปถึง ตรงโคน tip top นะก็ เดี๋ยวต้องกรีดด้ายออกก่อนนะฮะ แล้วก็ใช้ไฟแช็กนะครับลนบริเวณนี้นะแล้วดึงออกนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะ โอเคครับดูกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนนะฮะ ใช้คัตเตอร์ครับ ค่อยๆแซะนะครับช่วงปลายนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ถ้าจิกลึกไปแล้วก็ งานเงือบแน่ๆนะฮะ ค่อยๆใช้คัตเตอร์แซะนะฮะ แซะได้แล้วค่อยๆแกะออกมานะฮะ นี่ครับ ค่อยๆทำครับใจเย็นๆทำคันเบ็ดนะฮะ พลาดมาไม่คุ้มกันนะระวังมือตัวเองด้วยนะครับ คัตเตอร์ค่อนข้างคมนะอันตรายนะครับ ช่วงนี้ด้ายค่อนข้างจะ เล็กนะ นี่ครับ ต้องรื้อจุดนี้ออกก่อนนะเพราะว่า จุดนี้มีน้ำยาเคลือบอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ พอ รื้อออกมาแล้วก็ เกลี้ยงแล้วนะฮะ tip top ค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะใช้ ไฟแช็กนะครับ ลน ลนบริเวณ ปลายนะครับตรงช่วงของไกด์ปลายตัวนี้นะครับช่วง tip top นี่ อย่าลนเนื้อ blank นะครับพยายามอย่าลนเนื้อ blank นะลนแค่ตรงนี้ครับ ไม่ต้องลนเยอะนะฮะ ลนแค่พอร้อนนะครับ นั้นก็เอามือดึงนะฮะ ดึงตรงๆนะครับร้อนครับ ร้อนครับ <laughs> หาผ้าดึงนะครับ เสื้อนี่นะเอ้า ดึงครับดึงไม่ออกนะฮะดึงไม่ออกก็ลน ลนอีกนะฮะ ค่อยๆลนนะครับอย่าลนเยอะนะครับ ก็ ดึงออกตรงๆนะพยายามดึงออกตรงๆ นี่ หลุดแล้วครับ นี่ครับ หลุดออกมาแล้วโอ้แต่ร้อนนะครับโคตรร้อนเลย <laughs> โอเคครับแล้วเราก็ เอาคัตเตอร์นะครับ ขูด ขูดออกเลย จะมีน้ำยาอยู่ครับมีน้ำยาอยู่ น้ำยาเคลือบคันนะครับ มันซึมเข้าไปตอนที่เรา เคลือบไกนะครับ อ่ะโอเคก็เสร็จครับขั้นตอนการรื้อไกนะครับ อ่ะหลังจากที่เรารื้อไกออกหมดแล้วนะครับก็ ในส่วนต่อไปก็เราจะมา เอาด้ามออกนะครับก็ ตรงนี้จะเป็นพวกโฟม อี วี เอ นะครับก็ เดี๋ยวเราจะใช้คัตเตอร์นะครับกรีดออกนะครับกรีดออกนี่ครับทั้งหมดเลยนะฮะก็ตรงนี้ก็กรีดออกเหมือนกันนะครับ ตูดคันก็เอาออกนะครับกรีดออกแต่ส่วนนี้เรายังจะไม่กรีดออกเราจะเก็บไว้ก่อนนะฮะเราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็เอาคัตเตอร์ครับ จิกลงไปเลยนะครับจิกลงไปเลยแล้วก็ค่อยกรีดนะครับ กรีดครับอย่ากรีดลึกนะครับ ค่อยกรีดไปก่อนนะครับ ปื๊ดอ่ะ กรีดแล้วก็ลองแกะดูนะครับว่าแกะได้ไหม อ่ะ แกะได้ประมาณนี้ก็ ดูแล้วก็กรีดอีกแผลหนึ่งก็ได้นะครับกรีดไปอีกนะ ถ้ามันเป็น แผลใหญ่ๆเราจะได้เอามือแกะง่ายๆนะครับ นี่ครับ กรีดไปเลย แล้วก็เอามือแกะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอามือแกะไปครับ มือแกะมองกาวมันเยอะนะก็คัตเตอร์ค่อยๆแซะนะฮะ พยายามอย่าให้โดนเนื้อแบงค์นะครับ กาวค่อนข้างเยอะนะฮะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะหมดนะครับ ในส่วนของ อันในส่วนของตูดคันนะครับก็มันจะมีแหวนมีอะไรอยู่เยอะนะต้องค่อยๆแซะอย่าให้โดนแหวนนะครับ อ่าแหวนเราจะเก็บไว้ใช้ต่อนะครับอ่า ก็ค่อยๆกรีดลงไป นะครับพยายามอย่า ให้โดนแหวนนะ ขั้นตอนนี้ก็เบามือนิดนึงนะครับ ยั้งมือหน่อย จะเห็นแหวนนะเป็นรอยไปหน่อยแล้วครับ ตรงตูดมันเป็นโฟมนะครับมันไม่ใช่ไอ้นั้นเราก็กรีดออกได้เลยนะครับ กรีดออกได้เลย เอาแหวนตัวตูดออกก่อนน่าจะง่ายกว่านะ เดี๋ยวแหวนตรงตูดออกก่อนนะครับ ระวังเรื่อง คัตเตอร์กันด้วยนะครับ เราเอาแหวน เอาแหวนตัวนี้ออกมาได้นะครับ ก็ น่าจะง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่เรา รื้อด้าม เสร็จแล้วนะครับก็จะเหลือพวกรีซีทนะครับแล้วก็แหวนบางตัวนะครับที่ยังออกไม่ได้นะครับ ในจุดนี้ก็ มันมีกาวค่อนข้างเยอะนะครับเป็นน้ำยาเคลือบคันนี่แหละครับที่ใช้อัดรีซีทนะฮะก็ เดี๋ยวเราจะใช้ความร้อนนะครับในการเอารีซีทออกแต่ไม่ได้ใช้ไฟนะไม่ใช้ไฟเผานะอ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีนี้จะเอาออกได้ไหมครับเป็นวิธีพื้นฐานก่อนนะครับ ง่ายๆก่อนลองดู นะครับตามดูครับว่าจะเอาออกยังไงครับต่อไปเราจะเอารีซีทออกนะฮะก็เราจะใช้ น้ำร้อนนะครับ นี่คือน้ำร้อนนะเราต้มมาเรียบร้อยนะครับ เราจะเอารีซีทออกนะครับ แช่ไปเลยครับ ตักน้ำร้อนราดนะครับ
เรื่องที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์นะคะ เรานำเสนอบ่อยมากเรื่องของคนที่มาลักขโมยชุดชั้นในของสาวๆเนี่ย
อ่า ก็จะฉก น้ำยาเคลือบคันถ้าโดนความร้อนแล้วมันจะอ่อนตัวนะครับ
คือครั้งที่แล้วเนี่ยที่อุดรที่อย่างที่บอกก็เอาไปทั้งพวงตำรวจเขาก็ขึ้นไปดูสถานที่
มันจะอ่อนตัวลง แล้วก็ใช้น้ำร้อนเนี่ยนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยเป็นร้านที่เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญคุณผู้ชมก็ทำทีไปเหมือนว่ามาซักผ้าปกตินะคะ
ไม่ต้องเผาแบงค์ครับ น้ำร้อนครับค่อยๆตักราดไปครับแล้วก็ค่อย
แล้วก็เอาไปทั้งที่ชุดชั้นในที่เขาซักเนี่ยยังเปียกๆอ่ะยังไม่แห้งเอาไปเลย
ใช้ผ้า บิดเอานะครับ
คือเอาไปแล้วคงไปว่าแห้งต่อที่บ้านเขาแบบเนี้ยเอาคุณผู้ชมดูพฤติการของเขาหน่อยผู้ชายคนนี้นะคะ จริงๆเห็นหน้าค่าตาชัดเจนมากใส่เสื้อกีฬามาแบบนี้
แล้วลองใช้ผ้าบิดดูนะครับ ถ้ายังไม่ออกก็ราดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับหลังจากที่เราต้มรีซีสมาสักพักใหญ่ๆนะก็ ไม่ออกนะครับ ไม่ออกก็เลย ต้องใช้วิธีที่สองครับ คัตเตอร์ครับผ่าเลยครับ ผ่าแบบนี้นะครับผ่าเลยครับ เรา ไม่สามารถนำรีซีสกลับมาใช้ได้อีกแล้วนะฮะเพราะว่า เราต้มเขาไม่ออกนะครับ เพราะตอนนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ ค่อยๆผ่านะครับ ครับเราจะเห็นปริมาณของกาวครับที่ ค่อนข้างเยอะนะครับในรีซีสก็ น้ำร้อนไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปถึงนะ เลยทำให้เอาไม่ออกนะครับ ก็คงต้องรื้อทิ้งนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะฮะอย่าไปเสียดายครับโอเคครับหลังจากที่เรารื้อไกด์หรือรีซีสอะไรออกแล้วก็จะได้แบงค์เส้นเปล่าๆแบบนี้นะครับ อ่าจะมีแบงค์เปล่าหนึ่งเส้นนะฮะแล้วก็ ส่วนคราบ น้ำยาคราบกาวคราบโฟมอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายนะครับขัดออกนะครับ โอเคเดี๋ยว ทำจุดนี้ก่อนนะ ก่อนที่จะถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้กระดาษทรายนะครับ ขัด ขี้กาวเก่าออกฮะ เฉพาะจุดที่ เป็นการหล่อรีซีสนะครับเราไม่ต้องขัดทั้งเส้นนะครับเฉพาะจุดที่เป็นกาวขนาดนี้พวกนี้พอนะครับ ครับหลังจากที่เรา รื้อส่วนต่างๆออกหมดแล้วนะฮะทั้งไกด์ทั้ง receipt นะครับทั้งด้ามเก่านะก็ จะได้ blank เส้นเปล่าๆนะครับหนึ่งเส้นนะครับพร้อมที่จะทำการ ประกอบใหม่นะครับประกอบใหม่ก็เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์อีก หลายอย่างนะครับ ในสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูวิธีประกอบนะฮะวิธีขึ้นด้ามแล้ววิธีวางไกด์กันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้วิธีรื้อคันแล้วยังไงนะนะก็ ลองไปทำกันดูนะฮะไม่น่าจะยากนะครับไม่น่าจะยากนะก็ ไงฝากไปด้วยนะครับ คลิปนี้แล้วก็ช่องตกปลากับน้าเต่านะฮะก็วันนี้ ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกัน part สองครับสวัสดีครับ